สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยนะคะ วันนี้ก็คือ NER นะคะ ก็ได้ย้ำว่าปี 66 นี้โตตามเป้า 500,000 ตัน พร้อมตั้งรับราคายางที่ผันผวนด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ NER นะคะ ย้ำว่าครึ่งปีหลังของปี 2566 ยังมุ่งเน้นนะคะ การขยายตลาดต่อเนื่อง มั่นใจ 2566 จะมียอดขาย 500,000 ตันตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ พร้อมทั้งกับ ป้องกันสถานการณ์ความเสี่ยงของราคายางที่ผันผวนด้วยนะคะ เพื่อที่จะรักษาอัตรากำไรด้าน ESG นะคะ บริษัทก็ยังคงมุ่งเน้นในการดำเนินงานในทุกมิติค่ะ ซึ่งนายชูวิทย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ก็คือบริษัทหรือว่าที่เรียกง่ายๆคือ NER นะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลในการจดทะเบียนกับนักลงทุนไตรมาส 2 2566 นะคะ โดยที่เปิดเผยถึงภาพรวมของปี 2566 บริษัทก็ยังคงตั้งเป้าปริมาณการขายสินค้าที่ 500,000 ตัน จากกำลังการผลิตทั้งหมด 515,600 ตันนะคะ เติบโตเมื่อเปรียบเทียบกับการปริมาณการขายปี 65 นะคะ ที่อยู่ที่ 400,000 กว่าตันนั่นเองค่ะ สำหรับสภาพสถานการณ์ยางพารานั้นนะคะ เริ่มไปในทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นความต้องการของตลาด ก็คือดีมานด์นั่นเองนะคะ ภาวะฟื้นตัวของอุตสาหกรรมทั้งตลาดในและก็ต่างประเทศก็อย่างเช่นนะคะ กลุ่มยางรถยนต์ รวมยางรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ตามแผนสนับสนุนของภาครัฐนั่นเอง การลงทุนในโครงการพื้นฐานที่มีแนวโน้มขยายตัวหนุนความต้องการการใช้ยางในภาคก่อสร้างด้วย ซึ่งบริษัทเองยังได้รับคำสั่งซื้อนะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันบริษัทมีการขายให้กับลูกค้าไปถึงไตรมาสที่ 1 ปี 2567 เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งอานิสงส์สำคัญนะในการสั่งซื้อนะคะ จากประเทศจีนก็ยังมีความต้องการสูงและราคายางที่ปรับตัวขึ้น ก็คือปรับตัวดีขึ้นนะคะ ด้านสถานการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นนั้นบริษัทนะคะ ก็มีการป้องกันความเสี่ยงของราคายางที่ผัน ซึ่งทำให้บริษัทสามารถรักษาอัตราการทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ด้านนางสาวเกศินีนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการตลาดควบคุมคุณภาพ และพัฒนาความยั่งยืนนะคะ กล่าวเพิ่มเติมว่าทางบริษัทมีการวางแผนใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ซึ่งควบคู่ไปกับการลดต้นทุนการผลิต และก็ต้นทุนในการดำเนินงานก็อย่างเช่น การปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องจักร เพื่อรองรับการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ ตลอดจนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาโรงงาน เพิ่มเติมเพื่อที่ โดยปัจจุบันบริษัทนะคะมีพลังงานหมุนเวียนก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นี่แหละค่ะ และไบโอแก๊สนะคะที่ผลิต เพื่อใช้ในงานเองภายในบริษัทรวมกำลังการผลิตอยู่ที่ 8 เมกะวัตต์นะคะ ซึ่งสามารถที่จะช่วยลด ต้นทุนพลังงานของบริษัทได้เป็นอย่างดีค่ะ ในปี 2566 นี้นะคะ ก็ยังดำเนินโครงการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนทุกมิติ ทั้งมิติด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม และก็อย่างเช่นโครงการห่วงลูกโซ่อุปทานเพื่อความยั่งยืน โครงการตลาดสีเขียว โครงการห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ โครงการ NER ร่วมใจลดขยะพลาสติก โครงการตรวจสุขภาพกลุ่มเปราะบาง โครงการส่งเสริม สุขความรู้สู่ดวงใจพนักงาน ผ่านคาราวานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นต้นนะคะ และจะมีการดำเนินโครงการเพื่อชุมชนและสังคมมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตยาง ซึ่งก็มีการรับซื้อ ยางพาราจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเราเนี่ยแหละค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าเขาส่งออกเยอะเราก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ